จากนั้นนะครับเขาก็จะเรียกนรกแห่งมด แล้วเราก็ให้นีโอเดโรเนี่ยใส่ skill นี้เข้าไป เห็นไหมครับ สมุนก็จะหายไปนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights ทู กับผมมิสเตอร์ซิเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการกำจัดบอสแมงป่องยักษ์ Kazdom เป็นบอสบทที่ สี่ นะครับเลสไอแห่งทะเลทราย ซึ่งเอาไปปรับใช้ได้ทั้งระดับยากระดับปกติ ก็แล้วแต่บทที่เราไปถึงเลยนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights ทู Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับบอสแมงป่องยักษ์นี้นะครับก็น่าจะทำให้เพื่อนๆวุ่นวายได้พอสมควรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการมุดลงดินของเขา มุดเสร็จเรียกลูกน้องแมงป่องออกมาเต็มเลย หรือจะเป็นในส่วนของการโจมตีของเขานะครับก็จะทำให้เราเนี่ยติดสถานะพิษ ถ้าเราไม่มีตัวละครแก้ทาง เรียกได้ว่าค่อนข้างวุ่นวายนะครับฉะนั้นเดี๋ยวไปแนะนำตัวละครที่ได้เปรียบกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปแนะนำวิธีการต่อสู้สำหรับตัวละครที่ได้เปรียบและขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเอียนเขาจะมี passive หลักๆเลยนะมอบผลเพิ่มต้านสถานะพิษให้แก่พันธมิตรทั้งหมดคือยังไงก็ขาดไม่ได้นะครับในการสู้บอสตัวนี้ จริงๆในการสู้บอสตัวนี้นะครับก็จะมีตัวละครแก้ทางอีกนะ เวลาเขาเรียกลูกน้องมานะครับเราสามารถใช้ตัวละครไหนก็ได้ที่มี skill ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดดึงตัว หรือจะเป็นพวกผลักศัตรูออก ขอแค่มีผลพวกนี้นะครับเราก็จะทำให้ลูกน้องเนี่ยกลับลงดิน โดยที่เราไม่ต้องโจมตีได้เลยนะครับแต่เงื่อนไขการใช้ตัวละครพวกนี้บอกเลยนะว่ามันจะค่อนข้างยากมากๆ คือเราต้องคำนวณ cooldown ดีๆ หรือว่าเราต้องไปบังคับตัวละครพวกที่มี skill แบบนี้และถึงแม้ว่าเรามี skill อยู่แต่ถ้าเราปล่อยไม่ถูกจังหวะแมงป่องก็จะไม่มุดลงดินนะครับในการที่เราจะทำให้เขามุดลงดินได้ เราต้องปล่อยในจังหวะที่แมงป่องเกิดขึ้นมา แล้วเรายังไม่ได้ทำการโจมตี ถ้าในกรณีที่เราโจมตีไปแล้วนะครับแมงป่องก็จะไม่หายไปนะก็ตีได้ว่าเงื่อนไขค่อนข้างยากหน่อย แล้วก็ในกรณีที่เราใส่ตัวละครที่มีสถานะ เราก็ต้องมั่นใจตัวละครในทีมที่แท้งอยู่ ว่ามีความถึกมากพอไหม sup ตัวเดียวจะไหวหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ต้องตัดสินใจเอาละกันเนาะส่วนตัวละครทำ damage เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยนะ ส่วนตัวผมมีตัวละครลาเชลนะครับอวตารแห่งความอมตะ ส่วนตัวแท้งผมก็ใช้เป็นแท้งดูดี้นะครับแบบปกติเลย ส่วนสัตว์เลี้ยงที่แนะนำนะครับ อยากจะแนะนำสัตว์เลี้ยงที่มี skill ขจัดผลที่เป็นโทษของพันธมิตรทั้งหมด แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เอามาติดไว้ก็พอนะ แล้วก็ส่วนรูปแบบแนะนำเป็นรูปแบบยุทธวิธี เพราะว่ารูปแบบนี้นะครับเราก็จะได้เพิ่มต้านสถานะผิดปกติตามประเภทนั้นๆ แต่แค่ตัวละครที่ใส่ไม่ถูกประเภท ก็จะไม่ได้เพิ่มต้านสถานะ ถ้าถามว่าทำไมแนะนำรูปแบบนี้ เพราะว่าต้านสถานะของเราเนี่ยจะไม่พอ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้ปลดล็อก mastery ไปจนถึงเลเวลหกสิบเลเวลเก้าสิบ ซึ่งในส่วนนั้นเราจะได้ต้านสถานะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะปลดไง ก็เลยแนะนำเป็นรูปแบบนี้แล้วกันนะครับ ตัวแท้งของเราก็จะได้ไม่ค่อยติดสถานะ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของเอียนแล้วล่ะ ถ้าจะเอาให้ผ่านแบบยากมากนะครับ แนะนำให้ทำห้าสิบ ไปได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมพามารู้จัก skill ของบอสแล้วก็ pattern ของบอสนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็จะใช้ตัวละครนิวโอเดโรนะครับ คอยขัดตอนที่เขาเรียกลูกน้องด้วยแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยบอสเนี่ยจะ mark ตัวละครที่ เป็นตัวแรกนะครับที่โจมตีเขา หรือว่าตำแหน่งแรก ในกรณีที่ไม่ถูกแทงนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดออกมาก่อนนะ และเพื่อในกรณีที่รูดี้ช้าเกินไปนะครับ ให้เราเนี่ยเปิด buff ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ แล้วค่อยเข้าสู่ wave การต่อสู้ เวลาเรากด auto กด auto นะครับ เขาก็จะ mark รูดี้ pattern ของบอสเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยครับ ในกรณีที่เรามีตัวแท้งอยู่เขา mark ตัวแท้งใช่ไหมให้เราเนี่ยคอยหลบ skill นี้นะครับ และจังหวะนี้นะครับให้เราเนี่ย ดึงตัวละครอื่นเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับผม เพราะว่าบอสเขาจะกระโดดหาตัวหลัง หลังจากนั้นนะครับให้เราเดินออกเนาะ จังหวะนี้ให้เราเดินมาฝั่งตรงข้ามนะครับ และถ้าตัว tank tank อยู่นะครับ ให้เราเนี่ยเดินสลับเข้าไปแล้วก็เดินออก ในจังหวะนี้เขาจะเรียกลูกน้องนะครับ แล้วเราเนี่ยเปลี่ยนไปเป็น นีโอเดโรนะครับ ใช้ skill เนี้ย ถ้าในกรณีที่มียังไม่มีเพื่อนๆโจมตีนะ แมงป่องก็จะหายไปนะครับ มุดลงดิน การจับจังหวะอย่างเงี้ยจะค่อนข้างยากพอสมควร และในกรณีที่แมงป่องมุดขึ้นมาเนี่ย เขาเจอหน้าตัวละครไหนใกล้ที่สุดเขาก็จะ mark ตัวนั้น อย่างตัวนี้นะครับ เขาจะ mark ลาเชล เป็นเพราะว่าเขาเจอลาเชลก่อนนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าผมใช้เวลากับบอสตัวนี้ค่อนข้างพอสมควร นานอยู่นะ <laughs> โอเค auto นะครับ ปึ๊บ skill กระโดดนะครับ เราสลับมาตรงนี้ ให้เขาตี แล้วเขาก็จะใช้หนามแทง วงกลมๆนะครับ หลังจากนั้นเขาจะเปลี่ยนไปโจมตีตัวละครที่ไกลที่สุด เราก็เอาตัวละครมาอยู่กลุ่มนะครับ จากนั้นนะครับ เขาก็ช้าๆนะฮะเขย่าแผ่นดินแล้วเดินออกมา แล้วจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเอาตัวแท้งนะครับ เดินออก เขาแทงปุ๊บ เขาจะ คีบนะฮะ <laughs> ฟาดสอง สองก้าม จากนั้นนะครับ เขาก็จะเรียกนรกแห่งมด แล้วเราก็ให้นีโอเดโรเนี่ยใส่ skill นี้เข้าไป เห็นไหมครับ สมุนก็จะหายไปนะครับ แต่ตะกี้ผมสลับไปช้านิดนึง จึ๊บ มีโอกาสตายสูงนะครับ เพราะว่า skill มุด แล้วเขา mark ตัวละครตีไกลเนี่ย ตัวละครตีไกลไม่ถึกนะครับผม เขย่าแผ่นดินแล้วเราเดินออก จากนั้นนะครับสลับมา เขาฟาดหนึ่งที่ แทงหนึ่งที่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นฟาดสองที่ แล้วเดินชนเข้าไปเลยครับ อาจจะต้องดึงจังหวะหน่อยเนาะ แล้วตอนนี้ skill ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็พยายามอย่าอยู่ในวงทรายดูดด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะโดน damage สูง และในกรณีที่บอสนะครับ จะมุดขึ้นมาเนี่ย เราอย่าอยู่ใกล้นะ ไม่งั้นเราก็จะโดน damage ได้เหมือนกันนะครับ skill จะค่อนข้างวน loop นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ต่อให้มี skill นี้มาแล้ว ในกรณีที่ศัตรูโดน damage ไปเรียบร้อยแล้วครับ แมงป่องพวกเนี้ยเขาก็จะไม่มุดลงดินนะ อันนี้ให้ดู skill ของในกรณีที่เราใช้ Neo d e r o n หรือ skill อื่นๆนะฮะที่มีสถานะผลักดึงอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลยนะ เพราะตอนที่ผมไปลองยอนฮีก็ได้เหมือนกัน ส่วนในกรณีที่เราเล่นแบบ safe ๆหน่อยเล่นเป็นสาย sup คิดว่ากว่าที่เพื่อนๆจะมาถึงยากมาก น่าจะมีตัวละครคารินกันบ้างอยู่แล้ว หรือไม่มีก็อาจจะใช้เป็น sup ตัวอื่นก็ได้ ข้อดีของคารินเลยนะครับเขาจะมี passive นี่แหละ มอบผลเพิ่มต้านสถานะผิดปกติทั้งหมดให้แก่ตนเอง อย่างน้อยๆนะครับถ้าเราใส่คู่กับเอียน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผลของรูปแบบ โอกาสการติดสถานะของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับ การที่เราเล่นเป็น sup สองแบบนี้นะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างมากพอสมควร และสำหรับ step การเล่นเนี่ยเราต้องเน้นให้ศัตรูนะครับ mark แต่ตัวลูดี้หรือตัวแท้งนะครับอย่างเดียวเท่านั้นนะ ถ้า mark ตัวอื่นเนี่ยจะค่อนข้างบังคับลำบาก มันต้องคอยสลับไปสลับมานะครับ อ่าจังหวะนี้นะครับ ดึงเพื่อนๆในปาร์ตี้ออกมา ตีสักสองสามฮิตนะครับ แล้วก็เดินออก จากนั้นนะครับให้ตัวแท้งเนี่ยเดินสลับมาอีกทิศหนึ่ง เราจะไม่เดินโดนฟาด แล้วก็สลับไปนะครับ จังหวะนี้นะครับให้เราเดินผ่านตัวไปเลยครับผม แล้วเขาก็จะเรียกนรกแห่งมด เราไม่ต้องสนใจนะ เราคอยวิ่งออก อ่ะ ให้เขาตีไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วเอาดูดี้เนี่ยมายืนด้านหน้า ใกล้ที่สุดอ่ะ ใกล้ใกล้บอสที่สุด ถ้าให้ตัวอื่นยืนนะครับ เดี๋ยวแมงป่องเขาจะ mark ตัวอื่น จากนั้นนะครับให้กดรวบธงเนี่ย แล้วก็ให้ทีมเพื่อนๆในทีมนะครับ mark แต่ตัวละครบอสก็พอนะ บอสแมงป่องนะครับ โอเค ดึงเพื่อนในปาร์ตี้มานะครับ จากนั้นนะครับเขาจะชาร์จเขย่าแผ่นดิน เราเดินออก อันนี้เดินออกช้าไป แต่เรามีคารินนะครับ ไม่ต้องสนใจ ฟึบ เขาฟาดนะครับ เดี๋ยวเขาจะเรียกนรกแห่งมด เราก็เดินออก คราวนี้นะครับ เราเดินมาตรงสุดขอบจอ แล้วเราก็สลับมาตีนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยโจมตีไป อยู่ข้างในนะ แต่ตัวแท้งของเราต้องอยู่ข้างนอก แล้วเราก็เดินสลับมานะครับ ตัวอื่นจะได้ไม่โดน damage แต่การเล่นรูปแบบนี้นะ ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยต้องถึกพอในระดับหนึ่งนะครับ ตัวแท้งกันนะ ปึ๊บ เดินออกครับ จากนั้นปล่อยธงนะฮะ ปล่อยรวมกลุ่ม แท้งมา แล้วก็เดินสวน แล้วก็รวบตัวละครครับ คราวนี้มาฝั่งขวา ให้เพื่อนๆเนี่ยตีตัวมุมข้างในไป เราไม่ต้องสนใจนะครับ การที่เรารวบลงรวบธงตอนแรก แล้วก็ mark บอสไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอเวลาบอสเกิดเขาก็จะไปตีบอสเองนะครับ เน้นบอส <laughs> การสู้แบบนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะ ถ้าถามว่านานมากน้อยขนาดไหนก็พักใหญ่ๆนะครับ เสร็จสลับไปอีกทางหนึ่ง แทงมาหนึ่งดอก แล้วก็หลบนะครับ คราวนี้เขาเรียกนรกแห่งมด เราเดินมาทางนี้ครับ สุดขอบจอ ให้เพื่อนตีไปนะครับ ตัวแท้งไม่จำเป็นต้องตีนะ เพราะว่าแท้งไม่มี damage นะครับ เดินวนอย่าให้ตายก็พอนะครับ หรือจะตีตีเผื่อไว้ก็ได้นะครับ บอสเกิด เราเดินสลับมาอีกมุมนึง ส่วน skill ถ้าไม่ตายเนี่ย ตัวนี้สามารถขัดแอนิเมชันได้นะครับ แต่ก็ยังได้ผล buff อยู่นะ ผลของ skill นะครับยังเหมือนเดิม ออกมา อย่าโดนเขย่าแผ่นดินนะ จึ๊บ สลับมาอีกทางหนึ่ง แทงมาหนึ่งดอก โอเค แล้วก็เดินสวน skill บอสก็จะเป็นการวน loop แบบนี้นะครับ เราก็อาจจะทำ damage ได้น้อยหน่อย แต่มันทำได้เรื่อยๆเนาะ แล้วก็ตัวละครของเราไม่ตายด้วยนะครับ ผมปิด auto skill ไว้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย จริงๆมันก็จะมี pattern มากกว่านี้ในกรณีที่เราเล่นวิ่งไปไกล แต่นั่นมันก็จะยาก แล้วก็อีก pattern หนึ่งก็คือเราเคลียร์ลูกน้องได้หมด แต่แบบนี้เราไม่เคลียร์ลูกน้องนะครับ งั้นก็เดี๋ยวพาไปดูคลิปเต็มๆนะครับ ตอนที่ผมผ่านด่านบอสแมงป่องครั้งแรก ไปลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ใช้เวลาขนาดไหน
不滅の炎よ。反撃の時間だ。不滅の炎よ。不滅の炎よ。
反撃の時間だ。不滅の炎よ。広がれ、神話の水滴。
反撃の時間だ。
広がれ、神話の水滴。不滅の炎よ。
反撃の時間だ。反撃の時間だ。
広がれ、神話の水滴。すべてのものにエレナの光を。不滅の炎よ。
反撃の時間だ。
不滅の炎よ。神話の水滴。
反撃の時間だ。
不滅の炎よ。広がれ、神話の水滴。すべてのものにエレナの光を。
反撃の時間だ。
不滅の炎よ。広がれ神話の水滴。不滅の炎よ。
反撃の時間だ。
広がれ神話の水滴。不滅の炎よ。
反撃の時間だ。
不滅の炎よ。広がれ、神話の水滴。
反撃の時間だ。
不滅の炎よ。
反撃の時間だ。
不滅の炎よ。広がれ、神話の水滴。不滅の炎よ。
反撃の時間だ。
広がれ、神話の水滴。広がれ、神話の水滴。不滅の炎よ。ジュジュ、一体どうして
แค่หลบ skill ก็ปวดหัวแล้ว <laughs> ก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ กับวิธีกำจัดบอสแมงป่องยักษ์ หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะ ยังไงก็ขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับ กับ Seven Knights 2 ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ